มาติดตามความทรงจำสุดประทับใจนะคะของป้าพวงเพ็ญนะคะในโอกาสที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ป้าพวงเพ็ญนะคะเจ้าของร้านเมืองใต้ป้าลิ่มสองแห่ง songkhla รำลึกความทรงจำวันเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันปีหลวงสานต่อแรงบันดาลใจทอผ้าเกาะยอด้วยความจงรักภักดีจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ก็ได้ตรัสพูดกับป้า ถามว่า เขาเรียกผ้าอะไรจ๊ะ
ป้าพวงเพ็ญเจ้าของร้านเมืองใต้ป้าลิ่มสองร้านจำหน่ายผ้าทอเกาะยอและชุดพื้นเมืองเก่าแก่ของจังหวัด songkhla เปิดเผยถึงความทรงจำอันล้ำค่าที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อครั้งพระองค์เสด็จไปทรงเปิดงานณวังวิทยุของหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิต ป้าพวงเพ็ญเล่าว่าในวันนั้นมีการนำของดีจากแต่ละจังหวัดมาร่วมจัดแสดงพระพันปีหลวงได้เสด็จทอดพระเนตรร้านค้าทุกร้าน เมื่อเสด็จผ่านร้านป้าลิ่มป้าพวงเพ็ญซึ่งเป็นลูกสาวจึงได้มีโอกาสถวายผ้าทอเกาะยอลายดอกพิกุลแด่พระองค์ พระพันปีหลวงทรงตรัสถามด้วยพระสุรเสียงอันอ่อนโยนว่า เขาเรียกว่าผ้าอะไรจ๊ะ ซึ่งสร้างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ หลังจากนั้นพระองค์ยังทรงเลือกซื้อผ้าทอและสิ่งของจากร้านหลายชิ้นโดยเฉพาะเน็กไทสีเหลืองที่พระองค์ทรงตรัสว่าจะซื้อไปฝากท่านชาย เหตุการณ์ในวันนั้นยังคงเป็นภาพจำที่ป้าพวงเพ็ญเก็บไว้ในใจพร้อมกล่าวว่าพระสุรเสียงของพระองค์เต็มไปด้วยความเมตตาและความอบอุ่นเป็นแรงบันดาลใจให้สานต่อการทอผ้ามาจนถึงวันนี้
พอพระองค์ผ่านหน้าร้านป้าป้าก็ได้ถวายผ้าพอถวายผ้าปั๊บ พระองค์ก็ได้ตรัสพูดกับป้า ถามว่า เขาเรียกผ้าอะไรจ๊ะพอได้ยินเสียงแบบนี้รู้สึกประทับใจมากพระสุรเสียงฟังแล้วเป็นไงอ่ะ มันเป็นกันเองมันมีความอบอุ่นมันประทับใจนะบอกไม่ถูกนะ พอถวายผ้าเสร็จพระองค์ก็ไปเยี่ยมร้านปรากฏว่าพระองค์ก็ได้ซื้อผ้าไปหลายชิ้นค่ะหลายชิ้นแล้วก็ พระองค์ก็ได้ไปหยิบเนคไทมาเส้นหนึ่งถึงพระองค์พูดว่า เอาไปให้ท่านชายซื้อไปฝากท่านชาย รู้สึกประทับใจในพระสุรเสียงมากเนี่ยจำยังติดอยู่ในใจติดอยู่ในสมองก้องอยู่ในหูเลยว่าเขาเรียกผ้าอะไรจ๊ะ คือเสียงนุ่มมากนุ่มนุ่มที่บ่งบอกว่าพระองค์เมตตาต่อประชาชนต่อชาวบ้านนะ เนี่ยความประทับใจค่ะ
หลังจากทราบข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวง ป้าพวงเพ็ญเผยว่ารู้สึกเศร้าใจและหวนระลึกถึงครั้งที่เคยเข้าเฝ้า พร้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจมากมาย โดยเฉพาะการส่งเสริมกลุ่มผ้าทอเกาะยอ ผ่านการมอบหมายให้หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตเสด็จแทนพระองค์มาเยี่ยมเยียนกลุ่มทอผ้าในพื้นที่ เพื่อรับฟังปัญหาและให้การสนับสนุนจนกลายเป็นอาชีพที่มั่นคงในปัจจุบัน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ป้าพวงเพ็ญปฏิญาณตนว่าจะยึดถือแบบอย่างของพระองค์ในการพูดจาไพเราะ นุ่มนวลและมีน้ำใจนำมาปรับใช้กับการประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า และการบริการด้วยจิตเมตตา พร้อมปฏิญาณว่าจะดำเนินชีวิตตามหลักคำสอนของพระองค์ ผู้ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทย
อ๋อจำเสียงของพระองค์ได้ว่าเสียงของพระองค์นี้ นิ่มและก็ลื่นหูถึงป้าว่าเราจะพูดเพราะเหมือนสมเด็จบ้างดีกว่านะบางทีเสียงเรามันแข็งกระด้างนะคือพระองค์อารมณ์เป็นไงอารมณ์เย็น ราบเรียบตลอดนะถึงก็เลย ต้องพูดให้เพราะเหมือนราชินีบ้าง <laughs> แล้วก็เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและป้าก็ตั้งปณิธานว่าจะเอาแนวพระราชดำริแนวที่พระองค์ปฏิบัติต่อประชาชนเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของป้าและจะสอนลูกหลานด้วยว่าต้องทำดีเหมือนในหลวงเหมือนสมเด็จพระพันปีหลวงของเรานะ และที่สำคัญที่สุดคือต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและก็ต่อประเทศชาติต่อคนรอบๆตัวเราค่ะ
สำหรับผ้าทอเกาะยอ ถือเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านเก่าแก่ของชาวเกาะยอจังหวัด songkhla ที่สืบทอดมากว่า100 ปี มีลวดลายเอกลักษณ์เฉพาะ เช่นลายก้านแย่งหรือลายคอนกเขา ซึ่งในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานนามใหม่ว่าลายราชวัตรหมายถึงผ้าของพระราชา อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความประณีตและคุณค่าทางศิลปหัตถกรรม ร้านเมืองใต้ป้าลิ่ม2ศูนย์กลางในการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง ด้วยการทอผ้าสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีตลอดไป สมชายอาจสันถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน